สวัสดีครับผมณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์นะครับจาก ซีไอเอ็มบี นะครับ วันนี้มา งานสัมมนาทันหุ้นก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่ามุมมองตลาดจากนี้ไปจะเป็นยังไงนะครับ จากนี้ไปตลาดจะแกว่งตัวในกรอบนะครับแกว่งตัวในกรอบถ้าเราดูเส้นอินเด็กซ์เนี่ยเราจะเห็นชัดว่า ข้างล่างอยู่ที่ 1,480 ข้างบนอยู่ที่ 1,520 ถ้าไม่มีเหตุการณ์ใดๆเข้ามารบกวนมากไปกว่านี้เนี่ยนะครับ ก็จะทำให้การแกว่งแบบนี้ยิงยาวไปถึงสิ้นปีเลย การที่ตลาดแกว่งตัวแบบ เข่ากรอบแคบๆบวกลบ 20 จุดตรง 1,500 จุดเนี่ยนะครับ มันทำให้มีหุ้นส่วนใหญ่ คือหุ้นส่วนใหญ่ของตลาดนะครับ ไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนไกล แต่ก็จะมีบางตัว ที่โดนขายเนื่องจากอาจจะปัจจัยอะไรที่เข้ามาเฉพาะตัวของมัน แล้วอาจจะมีหุ้นบางตัวที่ขึ้นมา อาจจะขึ้นด้วยแรงผลประกอบการหรืออาจจะขึ้นด้วย ข่าวที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวเขาในแง่ของข่าวดีที่เข้ามา ก็จะทำให้หุ้นชุดนั้นขึ้น อันนี้การขึ้นของหุ้นที่เป็นชุดที่ผมบอกเนี่ยส่วนน้อยแต่ว่าเป็นขาขึ้นเนี่ยเป็นจังหวะขายมากกว่าจังหวะซื้อ ส่วนไอ้หุ้นที่ลงแรงๆเนี่ย ก็เป็นจังหวะซื้อมากกว่าจังหวะขาย ส่วนหุ้นที่ไม่ไปไหนในพอร์ตเราที่ไม่ไปไหนก็คงทำอะไรไม่ได้ณขณะนี้เพราะฉะนั้นสรุปแนวโน้มในอีกสักเดือนข้างหน้าจะเป็นแกว่งตัวด้านข้าง ยกเว้นว่าเกิดเหตุการณ์ทางบวกหรือลบรุนแรง อันนี้เหตุการณ์ทางบวกหรือลบรุนแรงเนี่ยมีอะไรได้บ้าง อย่างทางลบที่เรารู้ๆกันก็คืออาจจะมีความกังวลสถานการณ์ในอเมริกา อาจจะมีเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยสถานการณ์ความวุ่นวาย เกี่ยวกับประธานาธิบดีที่ได้มาใหม่ อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยด้านนอกที่อาจจะเข้ามาผลกระทบในระยะสั้นๆ อาจจะมีการเคลื่อนย้ายเงินจาก emerging market หรือจากเอเชียไปทางฝั่ง อเมริกามากขึ้น นี่ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามที่เป็นทางด้านลบ ซึ่งถ้าเกิดแรงขายจากชุดนี้เยอะๆเนี่ย อินเด็กซ์อาจจะหลุด 1,480 ได้ แต่ว่าแนวรับต่อไปก็คือ 1,450 คงไม่น่าหลุดไปกว่านั้นนะครับสำหรับโอกาสที่ตลาดหุ้นไทยจะขึ้นตอนปลายปีก็มีภายในประเทศเราเนี่ยครับ มีผลประกอบการ มีข่าวแต่ละบริษัทเข้ามาทำให้เป็นแผนการของปีหน้าอะไรเงี้ยครับ รวมทั้งกองทุน LTF ที่จะเข้ามาซื้อหุ้นช่วงปลายปี ซึ่งก็จะช่วยให้ตลาดเราคึกคักขึ้น แต่ว่าผมเข้าใจว่าคงจะไม่ข้าม 1,520 แล้วก็หรือไม่ก็ไม่ผ่าน 1,550 นะครับที่เป็นไฮเดิม เพราะฉะนั้น โดยรวมๆเนี่ยก็เชื่อว่าตลาดในเดือนสุดท้าย 2 เดือนสุดท้ายของปีนะครับ ก็จะแกว่งตัวแคบๆนะครับ มีตัวให้เล่นแต่ว่าเป็นลักษณะเป็นเล่นเป็นรายตัวไป ซึ่งที่กลุ่มที่เราสนใจตอนนี้เนี่ยก็จะมีกลุ่มรับเหมาตัว CK ตัว Stake พวกนี้น่าสนใจ แล้วก็กลุ่มเกี่ยวกับ พลังงานถ่านหินพวกบ้านปูนี่เราก็สนใจ นะครับเราก็จังหวะถอยเราก็เก็บอยู่ รวมทั้ง BEM ซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐาน รถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ย เราก็สนใจแล้วก็ EA ซึ่งเป็นพลังงานทางเลือกก็จะเป็นหุ้น4ตัวที่ทางผมสนใจ ที่จะซื้อหุ้นในช่วงนี้แต่ว่าจังหวะในการซื้อหุ้นเนี่ยสำคัญเนื่องจากว่าเรามองตลาดเป็นไซด์เวย์เพราะฉะนั้นโอกาสที่ตลาดจะกระแทกแรงๆขายลงมาก็มีสูงเพราะฉะนั้นจังหวะตลาดกระแทกแรงลบ20จุดลบ10จุดอะไรเงี้ยครับหรือลงไปที่ 1,480 ก็ซื้อหุ้น 3-4 ตัวที่ระบุไว้เนี่ยนะครับ แต่เวลาที่ตลาด rebound กลับ แถว 1,500 1,520 ก็จะต้องขายเหมือนกันเพราะว่าในตลาดแกว่งตัวข้างๆแบบนี้ผลตอบแทนจะไม่เยอะครับประมาณสัก 3% เนี่ย ต่อหนึ่งครั้งนะครับถ้ายังอยากเล่นหุ้นในตลาดอีกอันนึงซึ่งผมคิดว่าน่าสนใจก็คือการซื้อหุ้นที่มีปันผล 3% ขึ้นไปหรือ 5% ขึ้นไปที่ราคาลงมาเยอะแล้วนะครับอย่างเช่นพวก Advanced InTouch พวกนี้ครับรวมทั้งกลุ่มธนาคารขนาดใหญ่ ซึ่งผมคิดว่าเป็นจังหวะในการซื้อแต่ว่า คนที่ซื้อต้องเข้าใจว่าเป็นการซื้อ ในช่วง2เดือนเดือน2เดือนที่จะถึงนะครับแต่ไปขายช่วงที่เขาประกาศปันผลเลยผมเข้าใจว่าอย่างน้อยเราน่าจะได้ผลตอบแทน 5% ขึ้นไปทั้งหมดนะครับ